ไม่มีหลงแล้วนะพี่
ใช่ วันนี้ไม่มีหลงแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีเจ้าถิ่นมาขับรถให้ครับ
Navi Navigator
พี่โยเชียงราย และพี่โยบอกว่าถ้ามาถึงเชียงรายแล้วเนี่ย สิ่งที่พี่โยอยากให้พวกเราไปก็คือ ดอยช้าง
ใช่
เพราะอะไรพี่
ดอยช้างเนี่ย แม่งหนาวทั้งปี
ฮะ
ใช่ หน้าร้อนก็หนาว
ดอยช้างพี่
เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวดูอากาศดี
เที่ยงก็หนาวเว้ย
เที่ยงเที่ยง
บ่ายก็หนาว
บ่ายเนี่ยหนาวเลยแหละ ใส่เสื้อสั้นอย่างนี้ไปเตรียมอะ
วางนี้วางนี้ เราไม่รู้
หนาว
ธรรมดาเนี่ย
เอาพี่ไม่บอกอ่ะ
อ่า
เช้าเช้าก็หนาวอย่างเดียวเที่ยงก็ร้อนแล้ว
อ่า อ่า
จ้าแต่อันนี้
หนาวทั้งปี
หนาวทั้งปี
เออ
ที่เราเคยได้ยินกาแฟดอยช้างดอยช้างเนี่ยเป็นร้านกาแฟดอยช้างนี้
อ่า
แต่นี่คือกาแฟที่มันอยู่บนดอยช้างจริงๆโอ
ใช่ปลูกจากข้างบนเลย นี่ไปไปไปถึงที่ไปถึงที่
้ย อืม
แล้วพี่โยบอกว่ามันจะหนาวตอนกลางทางด้วยนะเพราะว่า
และ มี
ถ้าไม่บอกตั้งแต่บ้านจะได้เอาเสื้อแขนยาวมา
เออ
ใช่
มันจะมีเขาเรียกป่าสน
อ่า
ระยะทางแล้วก็ที่เราไปเนี่ย มันจะข้ามเขาเรียกข้ามแม่น้ำมันเป็นทางลัด
แม่น้ำข้ามแม่น้ำด้วย
ข้ามแม่น้ำเลยขับรถข้ามแม่น้ำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราต้อง
อ่าอ่า
วิวสวย
วิวสวยวิวสวย
โอ้ยคุ้มค่ากับการที่มาเชียงราย
อ่า วินสันวิวสวย
อ่าสุดยอด
อากาศดีอากาศดี
เดี๋ยวเรา
น้อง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 ๆสวิตอ่ะน้องน้องๆสวิตอ่ะ
ก็ธรรมธรรมดาเราจะปาร์ตี้กันแล้วตอนเช้าก็ไม่ได้ไปไหน
อืม
อ่าอ่า
ครับ ไม่ได้แบบมาเที่ยวเชียงรายสักทีหนึ่งวัน
อ่า
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
นี้พี่โยบอกว่า โอกาสนี้ไม่ได้ละต้องขึ้นดอย
ต้องต้องขึ้น จริงๆมันมี
เพราะว่า
คือเชียงรายที่ท่องเที่ยวมันเยอะ แต่ว่าวันหนึ่งมันก็ไม่หมดหรอก
อ่า
ใช่
ใช่
เราเลือกดอยช้างก่อน จริงๆมันก็มีผาฮีผาอะไรไปไปไปอีกทางหนึ่ง
อ่า
แต่ที่เนี้ยมันมันจะสูงกว่า
อา
อากาศดีก่ว่าแค่นั้นเอง
สุดยอด
อย่างต่ำๆมีเนี่ยเกือบร้อยละร้อยกว่าร้านคนเยอะ
โอ้ย
ร้านกาแฟเพียบ
แต่ร้านที่เราไปนี่คือคัดแล้ว
ไม่ไม่เชิงคัดไปหลายร้านอยู่
<laughs>
คือไปเก็บบรรยากาศแต่ละร้านแต่ละร้านแต่ละร้าน
อ๋อไป
เออ นี่แหละ
เราต้องสั่งร้านละแก้วพอ
อ่า
ไม่ต้องสั่งเยอะ
ถ้าร้านละแก้วร้อยล้าน
อ่า
เราก็กินร้อยแก้ว
ไม่ เราเปลี่ยนบรรยากาศไง ร้านแรกเรากินร้อน ร้านที่สองเรากินเย็นเออ
กินเย็นอ่า
ร้านที่สามกินร้อนแล้วกินเย็น
อ่า
สลับกันไป
ลงดอยมาปุ๊บร้อนร้อนหนาวหนาวเลย
โหข้างทางสวยนะพี่
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องไปดูข้างทาง
แต่แม่มอนเนี่ยต่ำกว่าดอยช้าง แม่มอนก็มีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน ก็มีกาแฟกาแฟมีโฮมสเตย์อะไรทุกอย่าง
โหเราไม่เคยมาแบบนี้เลยนะ
เออ
เออครั้งแรกเลยเนี่ย
เห็นไหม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 ต้องคนคนพาทัวร์
ไหนๆมาถึงเชียงรายแล้วใช่ไหม
เออ มาธรรมชาติมาเสพบรรยากาศ
โอ้โห
เออพิตตงพิตตี้เลยเลิกพอเนี่ยเนี่ยเออเห็นเริ่มเห็นแล้วนี่นี่
จบใช่ไม่เอาแล้วหมด นี่
อ่า อ่านี่ไงนี่ไงแล้วก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเขาหัวใสเห็นไหมเลยทำให้เราขึ้นดอยช้างใกล้ขึ้น
นี่ อ่า
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยต้องมีต้องมีหลักเกือบชั่วโมง
ต้องอ้อม
นี่นี่สวยเห็นไหมอ่า
อืม
เนี่ยเนี่ยนะบรรยากาศ
ยอดมีสาวๆมาเล่นน้ำด้วย
อ่าเนี่ย
โอ้โห
ไฮไลท์เนี่ยเสียงน้ำ
สุดยอด
ทางเลยเนี่ยเขตป่าสน
สูงมาเขตป่าสนเนี่ยครับ
อ่าอ่านี่เขาเรียกเขตป่าสนหมอกจะจัดมากที่เนี่ยหน้าหนาวนะสวย
โอ้โห
เออเอาอะไรอ่ะคาปูลาเต้ลาเต้เนาะ
หลังจากที่พวกเราขึ้นดอยมาครับพี่โยนานมาก
ก็ร่วมกี่ชั่วโมงเอ้ยไม่ครึ่งครึ่งชั่วโมงได้เนาะ
ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าระหว่างทางบรรยากาศผมบอกเลยว่าสวยมาก
ได้
พี่โยเลยบอกว่ามาเชียงรายแล้วต้องมาดื่มกาแฟสูงสูง
ครับกินของ
ร้านนี้เป็นร้านประจำพี่โย
ร้านประจำคือมาดอยช้างต้องมาแวะร้านนี้ก่อน
อ่า
รสชาติกาแฟเขาเขาโอเคนะ
อ่า
แต่ก็ถ้าเทียบกันก็ก็ไล่ๆกันแหละแต่ว่า
นี่คือร้านอะไรพี่ชื่อร้าน
เออเขาเป็น B เขาจะเรียก บี ซีทู
บี ซีทู
อ่า บี ซี ทู มาตามมาแต่หน้าหนาวอากาศดีมาก
เดี๋ยวตามพี่โยไปครับ อืม
อันนี้มันเริ่มร้อนละ
โอ้โหดูครับพอเข้าไปในร้านปั๊บ
อ่าบรรยากาศประมาณนี้เอ่อน้องต่อเลย
เอสเย็น
อ่าเอสเอสเย็นสอง
เอสเปรสโซ่เย็นหวานปกตินะคะ
จ้ะแล้วก็ลาเต้หนึ่ง
ลาเต้เย็นนะคะ
จ้ะ
ทั้งหมดเป็นสามรายการนะคะ
จ้ะ
สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ต้องขอบคุณพี่โยนะครับที่พาพวกเรามามีสตรอเบอรี่มีสาวๆ <laughs> ยังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับเดี๋ยวเราดูจ่ายตังค์ก่อน
สอง
สองร้อยสี่สิบบาท
สองสี่ศูนย์
พร้อมยังพี่
อ่ะฮะ
มาดูครับพี่โยบอกว่านี่กาแฟหลักร้อย
วิวหลักล้าน
แต่วิวหลักล้าน
ดอยช้างมันเหมือนเหมือนเหมือนแอ่ง ถ้าชุมชนนะเป็นแอ่งกระทะ
อ่า อ่า
เนี่ยเขาจะอยู่เนี่ยภูเขาล้อมรอบ
โอ้โห
นะภูเขาล้อมรอบ
ให้ดูเขาบอกวันวันนี้นี่เย็นมากนะเนี่ย
นี่เนี่ยอากาศเย็นนะ
รู้สึกอากาศเย็นเลยอะ
เพราะเพราะธุรกิจหลักที่นี่อันนี้เป็นพวกต้นบ๊วยลูกท้อ
อ่านี่ไง
กาแฟเห็นไหมอย่างเงี้ยเนี่ยที่ปลูกนะทั้งนั้นนะเนี่ย
อ่า
มันถึงฤดูเก็บเกี่ยวเขาจะเป็นฤดูของเขา
สุดยอด บรรยากาศดีมากอ่ะ
นะ แล้วนี่ย่านนี้เขาจะเป็นชุมชนอาขา
อ๋อชาวอาคา
นะวิถีอาขาอาขาจีนจะเยอะ
ถึงว่าเมื่อกี้เดินมาขาวทั้งนั้นเลย
เออแล้ว วิถีก็จะอยู่ประมาณนี้
อ่า
วิถีชุมชนเขาจะอิงอิงกับธรรมชาติคือจะสังเกตง่ายๆคือ อย่างเงี้ยจะเป็นพวกไม้พวกอะไรเป็นหลักๆอย่างเงี้ย
อ่า โอ้นี่ให้ความรู้เลย คือถ้าเกิดเราเห็นว่าเป็นปูนนี่
อ่าอ่าอ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีปูไม่ใช่ปูนมีเป็นไม้ทั้งหมด
เนี่ย อันนี้เป็นวิถีเขาวิถีเขา เขาจะเป็นไม้ไผ่เขาจะเป็น
เออแล้วจากเจออะไรเงี้ยนะ
ชา ใช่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 
อืม
อะไรก็จะนั่งกันตรงนี้ เดี๋ยวน็อตเล็กตามมา
เดี๋ยวเรารอกาแฟ ต้องบอกว่า คุ้มค่ากับการที่ขึ้นมานะพี่นะ ต้องขอบคุณพี่โยมากครับที่พาน้องๆสองคนมา
โอ้ย ไม่ต้องโทร
ต้องบอกว่าทีแรกอยากจะสัมภาษณ์พี่โยเนี่ยที่บ้านนะครับ แต่ว่าเห็นบรรยากาศเนี้ย
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะสัมภาษณ์พี่โยที่นี่
ใช่
ว่าคือที่เราขึ้นมาบนเชียงรายเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรครับ เรามาเยี่ยมครอบครัวอัพ
อืม
ซึ่งครั้งหนึ่งเรามาไม่ทิ้งกัน
อืม
แล้วพี่โยก็บอกว่าขอบคุณใน เอ ที เค ชุดที่แล้ว
ใช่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 
ได้ประโยชน์แล้วพี่
ไม่ใช่ ได้ประโยชน์มาก
ใช่ไหม
ชาวบ้าน คือยุคนั้นก็ต้องเรียกว่าบางทีมันก็ถึงทางตันนะ
อ่า
คือจะอาศัยหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่มันก็ลำบากพอสมควรเพราะมันเยอะมาก
อ่า อ่า
ร้อยกว่าชีวิตเอาง่ายๆนะติดไปเจ็ดสิบเงี้ย
อ่า
แล้วเราจะเราจะสกรีนยังไงปัญหา
ครับ
โชคดีมากที่ทางครอบครัวอัพมอบชุด เอ ที เค มาให้ทีนี้เราสกรีนชาวบ้านได้ นะตรวจตรวจตรวจปุ๊บทีนี้รู้
ซึ่ง ใครใครติดแยกออกเนี่ยแบบเร็ว
รู้แยกเลย
แต่จริงๆต้องบอกว่า ส่งชุด เอ ที เค มาเนี่ยไม่ใช่เงินผมนะครับ เป็นเงินของลูกค้าอัพทุกคน
อืม
ที่ซื้ออัพ
อืม
ผมก็แค่เป็นสะพานบุญที่เอาเงินส่วนหนึ่งจากการขายอัพทั่วประเทศเนี่ย
อืม
มาแบ่งกับพี่น้องครอบครัวอัพแต่ละจังหวัดที่เขาเดือดร้อน
อืม
ก็ได้แบ่งให้พี่โยแล้วก็ ผู้ใหญ่โซ่ ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ก็ต้องบอกว่าถือว่าโชคดีครับได้แล้วก็สิ่งที่ได้กลับมาคือ
ครับ
เออมันไม่ใช่ยอดขายนะ คือผมไม่ได้ว่าบริจาคไปแล้วต้องพี่โยจะสั่งเยอะขึ้นหรืออะไรแต่มันได้คือจิตจิตใจหรือ
อืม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 
ความรู้สึกดีๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
พอเมื่อวานเนี่ยมาถึงนี่
ใช่ไหม
โอ้ต้อนรับดีแล้วก็ผู้หลัก
เขาเขารอเลยเขารอเลยนะ
เออผู้หลักอะไรผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ
ใช่
เอากระเช้ามาให้เพื่อขอบคุณเราไอ้
เออ เขาเตรียม
ชุดตรวจนั่นน่ะ
อืมนั่นแหละเขาเตรียมมา
คือเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
คือรู้ว่ามาปุ๊บนี่โอ้โหเขาเตรียมพร้อมเลยหน่วยหน่วยหน่วยงานเขามากันเลย
เออแบรนด์มาเอาท่านสอทอเอา
ใช่ใช่
มากันครบเลยอ่ะ
ทั้งสอทอทั้งผู้ช่วยทั้งอะไรมากันหมด
คือจริงๆมันก็เป็นส่วนเล็กๆนะพี่
ใช่
คือตอนนั้นทุกคนเดือดร้อนหมด
คือเรามองว่ามันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่หรอกสิ่งที่เราให้ไปอ่ะ
ใช่ อืมอืม
แต่ว่ามันเนี่ยพอพอเรามาถึงรู้สึกว่า โหมันมันมีคุณค่ามันมีคุณค่ามาก
อ่าอ่านั่นแหละโอ้ยช่วยได้เยอะ ชาวบ้านเขาเขาพูดถึงกันหมดอ่ะ
อืม
จริงๆเนี่ยเมื่อวานนี่มันจะมี <coughs> อย่างคริสเตียนของพี่โยนเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอนุชน
ครับ อ่า
อนุชนเขาก็ ปกติเขาจะมีการมาอธิษฐานและร้องเพลงให้
โห
แต่บังเอิญมันเป็นช่วงที่เด็กเขาสอบ
อ่า
เมื่อคืนเขาก็เลยมาไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้เขามากัน
เล่นดนตรี
เป็นแบบชุมชน
เออ
แบบคริสแบบคริส
ชาวคริสต์
ใช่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 แล้วพอ
อ่า เพราะว่าที่พี่โยอยู่เนี่ยเขาเป็นชุมชนชาวคริสต์คริสเตียน
ใช่ใช่เป็นคริสเตียน
ซึ่งพี่โยก็เป็นคริสเตียนเหมือนกัน
ก็เลยเอาตกกันที่ว่าอ่ะเอางี้กันไหนๆก็มีช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยก็จะมีตัวแทนแทนแล้วกัน
อืม
นะกระทีมทั้งแต่สอทอทั้งอะไรเขามากันผู้ใหญ่
แต่เราก็อึ้งเลยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาผมสอทอคนนี้อะไรอย่างงี้มา
มาหมด ประธานชุมชนมาหมดทุกคนพร้อม ดีใจมากเขาดีใจมาก คือเขาหาวิธีตอบแทนนานแล้วแหละ มีแค่จดหมายอะตอนนั้นนะนะมีจดหมายขอบขอบคุณแค่นั้นแหละ
อ่าใช่มีจดหมายไปแค่นั้นก็ดีใจแล้วนะ
เออพอรู้ว่าเออครอบครัวอัพมาเขาก็เลยมากันมามาแสดงความขอบคุณ
ก็ต้องบอกว่าสำหรับเชียงรายเนี่ยถ้าใครอยากได้อัพหรืออยากได้ให้ปลาสุขภาพดีอ่ะก็นี่ครับตัวแทนอัพของเราเลย
ครับผม
พี่โยเชียงรายเลย
ยินดีครับยินดีครับ
คนเดียวเท่านั้น
ครับ
พี่โยซึ่งคือถ้าเกิดคนอยากได้อัพเนี่ย บ้านพี่โยเนี่ย
ครับ
ระบุตำแหน่งตรงไหนครับ
เอ่อผมอยู่เขาเรียกถ้าโซนเชียงรายเขาเรียกหมู่บ้านน้ำรัด
บ้านน้ำรัด
น้ำรัดหรือวัฒวีรัตน์ก็คือมันอยู่ในโซนของ เอ่อภาษาภาษาคนเชียงรายเขาเรียกสนามรอดอ
อ่า
เขาจะรู้เลยว่าอยู่ตรงอยู่โซนไหนนะประมาณนั้น
ก็มีให้บริการนะครับแล้วก็นอกจากทำอาหารแล้วพี่โยเองทำอะไรครับ
ครับ หลักๆพี่โยจริงพี่โยทำเอาง่ายๆนะครอบคลุมเรื่องของปลาคาร์ฟนะครับไม่ว่าจะทำบ่อปลาออกแบบบ่อปลา
อืม นี่ อ่า
นะครับรักษาปลาป่วยให้อาหารคือทุกอย่างครบวงจรแล้วก็มีจำหน่ายปลาคาร์ฟ
อ่า อ่านี่ครับ
นำเข้า นะฮะ
คือมาที่เดียว
สายต่อโดยตรงได้จบเลย
จบเลยคุณไม่ได้แค่อาหารปลาแน่นอน
ทุกอย่าง อ่าอ่า
พี่โยเชียงรายคือผู้ชายที่ครบเครื่อง
ครับ ครับทุกอย่างเรื่องปลาคาร์ฟ
หรือใคร
ยินดี
ยังไม่ได้เลี้ยงมาปรึกษา
ได้ครับได้ตลอดก่อนจะเริ่มเลี้ยงให้คำปรึกษาตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าบางคนนะจู่ๆผมอยากได้บ่อร้อยตัน
อ่า อืม
มันไม่ใช่ประเด็นหรือไม่ใช่ปัจจัยขนาดนั้นบางทีอธิบายให้เขาฟังก่อนว่า
อ่า
ร้อยตันคุณมี power ขนาดไหนการดูแล cost ต่อเดือนเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่นะ
อ่า
ปลามันต้องกี่ตัวอะไรยังไงอ่าอธิบายให้เขาฟังบางทีหดมันเหลือห้าสิบตัน
อืม อ่า
พอจะได้เอางบส่วนเนี้ยไปดูปลาดีๆมาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีคำแนะนำเบื้องต้นสกรีนให้ให้เลย
อ่า อ่า สุดยอด ก็เดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ใครเป็นพี่น้องชาวเชียงรายอยาก
ครับ
ทำบ่อ
ครับ
อยากซื้ออาหาร อยากซื้ออุปกรณ์อะไรมีหมดพี่โย
ได้ทุกอย่างครับถึงที่ถึงที่
อ่าเดี๋ยวเราจะ ขึ้น Facebook ไว้ให้ข้างล่างนะครับ
ยินดีครับผม
ก็ โอ้ยคุ้มอ่ะ ผมบอกเลยคุ้มมาก
อากาศเป็นไงสดชื่นไหม
สดชื่นอ่ะ สดชื่น
มีมีนกนางองนางแอ่นใช่ไหม
มีน้องนางแอ่นจะมาใกล้เราด้วยอ่ะ
เห็นไหม
มีความสุขอ่ะ
บรรยากาศเขา
แล้วเย็นจริงด้วยนะ เนี่ยหนาวอ่ะ
เย็นเนี่ยเออกันน่ะเริ่มแล้วเนี่ยลมลมเย็นอ่ะ
ข้างล่างมีหมู่บ้านนะ
เนี่ยเที่ยงวันอ่ะ
หืม
เที่ยงวันนี่เย็นเลยเนี่ย ขนเริ่มลุกอ่ะ
ที่เห็นเนี่ยหนาวจริงนะ
เออ มานั่นเนี่ย
ไม่หนาวดูผมเนี่ย ผมปิ้วเลยอะ บรรยากาศดีแล้วกาแฟอร่อยกาแฟอร่อย
อากาศเย็น